โอ้ยอื้อหือพี่
Test test เฮ้ยไอ้ อามันคุยกับใครวะ
อามยิ้มอะไรอ่ะ
อ๋อเปล่าอ่ะ
อ๋อ
ไอ้อาม เมื่อเช้าแกคุยกับใครวะ
อ๋อ ไม่ต้องรู้สักเรื่องได้ไหมเนี่ย
อ้าว โอ้โหถามนิดหน่อยไม่ได้เลย หรือว่าหวานใจคนใหม่วะ
ใครกันนะที่ทำให้พี่อาร์มเสียอาการได้แบบเนี้ยอยากเห็นหน้าเลย
พูดถึงก็โทรมาพอดีเลยนะ
ขอตัวไปนะเพื่อน
เฮ้ยคุยตรงนี้ก็ได้กลัวเพื่อนรู้หรือไง
สงสัยกลัวจะโดนแซวพี่
ช่างมันเถอะ
ครับงั้นเดี๋ยวไว้เจอกันเนาะ
อาม อามมีแฟนใหม่แล้วเหรอ
ใช่ ถ้าเมย์แล้วจะทำไมอ่ะ
ก็ไม่ทำไมหรอก ดีใจด้วยนะที่เริ่มต้นใหม่ได้สักที
ทุกคนวันนี้ฉันพาน้องใหม่มาแนะนำให้ทุกคนรู้จัก
สวัสดีค่ะ ชื่อพึ่งนะคะ ยินดีที่รู้จักค่ะ
ว้าวน่ารักมากเลยครับมาทางนี้มาพี่ให้สอนงานให้
ไอ้ แกเป็นน้องใหม่ได้ไปกี่เดือนฉันนี่ต้องเป็นคนสอน
โอ้ยเบื่อพวกผู้ชายเจ้าชู้
อ้าวพูดดีๆนะมะเดื่อใครเจ้าชู้
เออนี่เพิ่งคนนั้นน่ะไอซ์แล้วก็กันแล้วเนี่ยอาร์มมีอะไรอะถามพวกมันได้เลยนะไม่ต้องมีกลัวสู้เขานะหญิงพี่ไปก่อนละ
รีบไปเลยนะเจ๊
เดี๋ยวพึ่งมานั่งนี่นะไอ้แกไปที่อื่นนะ
เอ้าอะไรวะ
เอ่อว่าแต่น้องพึ่งมีแฟนยังครับ
เฮ้ยลูกพี่ถามตรงๆอย่างนี้เลยเหรอ
เออชัดๆเคลียร์ๆไปเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลา ถ้าไม่มีอ่ะพี่จะได้จีบ
ยังไม่มีค่ะ แต่ว่าพวกพี่จีบไม่ได้หรอกนะคะ เพราะว่าฉันอะคุยกับเพื่อนพี่อยู่
จบนะครับ
ร้ายกาจ
อืมสุด
เอาไปทางซ้ายหน่อยดิทางขวามันโล่งอ่ะ อืมโอเคละไปเตรียมของรอเลย
พึ่งไม่เด็กไปหน่อยหรอ
ก็ไม่นะ
แต่เราว่าเด็กไปนะเดี๋ยวก็คุยกันไม่รู้เรื่องหรอก
น้อยหน่าอยู่นี่นี่เองนัดหาตั้งนาน
ว่าไงคะ
ผมซื้อของกินมาเยอะเลยเราไปกินกันดีกว่า
ไปสิคะ
พี่อาร์มคะเพิ่งสั่งน้ำให้แล้วนะคะ
อ๋อเหรอ ขอบใจนะแล้วเข้าใจงานที่พี่สอนไหม
ก็พอเข้าใจแล้วค่ะ แต่มาทำงานวันแรกพี่อาร์มก็เล่นบทโหดเลยนะ สอนงานให้พึ่งอย่างเยอะเลย
ก็ต้องอย่างนั้นแหละจะได้เป็นงานเร็ว
ค่ะ
น้อง น้องเป็นคนคุยใหม่ของอาร์มเหรอ
อ๋อ ค่ะ
แล้วใครจีบใครก่อนล่ะ
พี่อาร์มจีบก่อนค่ะ
ว้าว ปกติอาร์มไม่ค่อยจีบใครก่อนนะ สงสัยจะชอบเราจริง
พี่ไหนน่ะนี่รู้จักพี่อาร์มดีจังเลยนะคะ สนิทกันเหรอคะ
ๆ พี่เป็นแฟนเก่าอาร์มนะจ๊ะ งั้นพี่ขอตัวก่อนนะ
งี้ก็ได้เหรอ
ๆคัดครับ
เป็นไงบ้างอาร์ม เราเล่นประมาณนี้โอเคไหม
อืมโอเคเลยนะ
อยากให้แก้ตรงไหนบอกได้เลยนะ
อามว่าก็ดีแล้วนะ ลองมาดูไหมอ่ะ
ไหนอ่ะ
อ้าวเฮ้ยพักกองพักกอง
คัดครับโอเคเลิกกองได้
พี่กันเราไปหลั่นล้ากันดีกว่า
ก็ไปครับแอมไปด้วยกันเปล่า
ไม่อ่ะพวกแกไปเถอะเดี๋ยวฉันต้องไปส่งพึ่ง
อ่ะตามใจ ไปเราไปกันเถอะไอ้
อามพึ่ง เดี๋ยวเรากลับก่อนนะ ไป
พี่อาร์ม พี่ยังรู้สึกอะไรกับพี่น้อยหน่าอยู่หรือเปล่า
เปล่าไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ต้องมาทำงานร่วมกันน่ะแล้วมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ พึ่งน้อยใจเหรอ
เปล่าค่ะ ไป เรากลับบ้านกันเถอะ เฮ้ย เพิ่งทำงานมาสามเดือนแล้วอะพี่อาร์มว่าเขาจะให้เพิ่งผ่านโปรปะ
ผ่านอยู่แล้วก็เพิ่งทำงานคล่องแคล่วดีนี่ เดี๋ยว พี่ไปก่อนนะพอดีมีธุระด่วนนะ
ฮัลโหลทราย แกมาเจอฉันหน่อยดิ
โห แรงเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ไหมล่ะเฮ้ยฉันก็ไม่รู้จะทำไงเลยเนี่ย แถมช่วงนี้นะพี่อาร์มเขาก็ดูเปลี่ยนไปอีกอะ
เปลี่ยนไปคือยังไงอะ
พี่กัน พี่อาร์มกับพี่น้อยหน่าเขากลับมาคบกันเหรอ
ไม่รู้อ่ะ เออเออฉันเข้าใจแล้ว เดี๋ยวขอไปเตรียมงานก่อนนะ
เออเดี๋ยวผมไปช่วยพี่
งั้นเดี๋ยวเจอกันหน้าเซตนะ
พี่อาร์ม วันนี้เราเลิกงานแล้วไปกินชาบูกันไหม
ไม่เอาอ่ะพี่เหนื่อยเดี๋ยวไปส่งพึ่งกลับบ้านนะพี่กลับไปนอนดีกว่า
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยไปไหนมาไหนด้วยกันเลยนะ
พึ่งพี่เหนื่อยจริงๆอ่ะ ขอตัวก่อนนะ
แกเผื่อใจไว้บ้างนะ คนเก่าคงทำไว้ดีอะ
วันที่พากินของก็เหนื่อยแล้ว
ชอบมากเลยร้านนั้นคุณภาพดี
เดี๋ยวไว้พาไปกินอีกนะครับ
พี่อาร์มทำไมทำแบบนี้จะเอาไงก็ว่ามาเลย
พึ่งใจเย็นก่อน
จะให้ใจเย็นได้ไง นี่เพิ่งทำอะไรผิดเหรอ พี่ถึงไม่สนใจอ่ะ
ไปคุยกันข้างนอกไป
ไม่ คุยตรงนี้แหละจะได้จบๆไปเลย เป็นแค่แฟนเก่าก็อยู่เฉยๆดิจะมายุ่งทำไม
พึ่งทำไมพูดแบบเนี้ย
เอ้า ก็พี่น้อยหน่าเขาไม่ยอมจบไง ปั่นประสาทให้พี่วิ่งตามเขาอยู่ได้
พึ่ง เราไม่ได้เป็นอะไรกันนะ
นี่พี่ยังรู้สึกกับเขาอยู่ใช่ปะ
ใช่ เพราะพี่ไม่เคยลืมเขาไง
เพิ่งว่าบทเนี้ยมันโอเคแล้วนะ พี่กันกับพี่ไอว่าไงอะ
อืม ดี พี่ว่าก็ดีนะ
เตรียมงานให้เสร็จก่อนนะ
งั้นเดี๋ยวเพิ่งไปเตรียมตัวก่อนนะคะ
อามเดี๋ยวเย็นนี้เราไปกินข้าวที่ร้านเดิมนะ
โอเคครับ
เดี๋ยวเราไปแต่งหน้าก่อนนะ
อืม มีความสุขจังนะ
กันนิดหน่อยครับ
โห หมั่นไส้อยู่พี่
อ้าวอ้าวไอ้ไอ้แต่ฉันพูดจริงนะเว้ยกลับมาคบกันรอบเนี้ยฉันคิดว่าจะขอน้อยหนาแต่งงาน
แต่งงาน
ก็เออดิจะตกใจอะไรกันวะ
เปล่า ถ้าแกคิดดีแล้วอ่ะ ก็ดีใจด้วย
ยินดีด้วยครับพี่ แต่งานแต่งพี่อ่ะผมไม่ใส่ซองนะ
น้อยหน่าเรา
อามคือเรา
ทำไมอ่ะ น้อยหน่ายังไม่อยากแต่งงานเหรอ
เราเลิกกันเถอะ คือ เรากลับไปคบกับนัทแล้วอะ ขอโทษนะอาม
มองหาพี่อาร์มเหรอ พี่อาร์มแกไม่อยู่แล้ว เหตุผลก็คงอย่างที่เห็นนั่นแหละ
จริงเหรอ ไหนพี่บอกว่าก่อนหน้านี้พี่อาร์มเขาจะขอพี่น้อยหน่าแต่งงานไง ทำไมเป็นงี้ไปได้อะ
ก็น้อยหน่าปฏิเสธมันแล้วกลับไปคบกับนัทมันก็เลยลาออก
ลาออก
ใช่ มันคงทนเจ็บซ้ำๆไม่ไหวแล้วมั้ง แต่ช่างมันเถอะ เราทำงานต่อดีกว่า ฮัลโหล โอเคเปล่า
ก็โอเคอ่ะฝากทำงานต่อด้วยนะ ขอโทษที่ลากระทันหันไว้เพื่อน
เออเออ ไม่เป็นไรเข้าใจ ไว้เจอกัน take care นะเพื่อน
เออ ขอบคุณนะ พึ่ง
เชิญค่ะ
พึ่ง
เชิญนั่งค่ะ ที่นี่ฉันเป็นหัวหน้า
นี่พึ่งลาออกจากที่นู่นแล้วเหรอ
แต่ว่าเรามาคุยเรื่องงานกันดีกว่า ฉันสนใจไอเดียที่คุณเสนอมา ไว้ทางเราจะลองพิจารณาดูนะคะ
ขอบคุณมากครับ
มีอะไรอยากจะสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
คือพึ่งมีแฟนยังอ่ะ
เอ้า ไอ้อาม
กัน ไม่เจอกันตั้งนาน เป็นไงบ้างวะ
ก็สบายดี ไงคุยงานอยู่เหรอ เออพึ่งงั้นเดี๋ยวพี่ไปรอข้างล่างนะ
นี่พึ่งกับกัน
ใช่ ตอนนี้เราคบกันอยู่
ยินดีด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวไอ้กัน
เอ้า แล้วนี่มากับใครอ่ะ
มาคนเดียว แล้วแกอ่ะ
ฉันนัดพึ่งกับแม่เอาไว้อ่ะ
อ๋อ นี่พาเพิ่งมาเปิดตัวกับแม่เหรอ
บ้า ยังไม่ได้คบกัน พึ่งอ่ะคือลูกเพื่อนแม่ฉัน
พี่กัน
พึ่ง พี่ขอโทษนะเรื่องน้อยหนา ตอนนั้นพี่ไม่น่าใจอ่อนเลยอะถ้าเป็นไปได้พี่อยากขอโอกาสกลับมาคืนดีกับพึ่งนะ
ทำไมเพิ่งต้องให้โอกาสคนอย่างพี่ด้วยล่ะ
พี่รู้ แต่พี่
ตอนนี้พี่ก็ได้บทเรียนแล้วนะ แล้วก็อย่าไปทำแบบนี้กับใครอีก ถ้ายังลืมคนเก่าไม่ได้อะก็อย่าดึงใครเข้าไปเจ็บ
แล้วทำไมพึ่งถึงยังไม่มีแฟนอ่ะ
ถึงตอนนี้เพิ่งจะยังไม่มีแฟนก็จริง แต่ในอนาคตเพิ่งอาจจะคบกับพี่กันก็ได้ เพิ่งพอ move on เริ่มต้นใหม่กับคนที่ดีแล้ว พี่ก็อย่าลืม move on จากเรื่องเก่าๆด้วยนะ ทั้งเรื่องของพี่น้อยหน่าแล้วก็เรื่องพึ่ง
อืมขอบคุณนะพึ่ง
งั้นพึ่งขอตัวก่อนนะคะ